ในบางครั้งชีวิตคนเราก็ไม่ต้องอาศัยอะไรมากมาย แค่เรามีต้นไม้ สักสองสามต้น และที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นี่คือฟิกหรือว่ามะเดื่อฝรั่งนะครับ นี่คือสายพันธุ์ baronne นะครับ นี่ก็ baronne นะครับ นี่ดูผลเขาอ๋อผลนี้เริ่มสุกแล้วนะ นี่ฉันจะแกะออกมา ว้าวแม่สาวน้อย ตูดแดงแปรดเลยเนาะโอ้โหฉันจะเด็ดเธอละ โอ้ไม่เป็นไร ฉันแค่เด็ดเธอออกมาเฉยๆ นี่ตูดแดงแบบนี้ ผลใหญ่ ๆ แบบนี้ นี่คือ baronne นะครับ ส่วนนางอันนี้นี่ เธอมีลักษณะสีออกม่วงม่วงๆใกล้จะเข้าสีดำละ และที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นี่ ฉันจะแกะเสื้อผ้าเธอออกมาแล้วก็ฉันจะเด็ด ผลเธอ อันนี้คือสายพันธุ์ Bursa Siyahi หรือว่า Bursa นะ คู่นี้คือคู่ขวัญเขียวดำและนี่คือบูซ่าและก็ baronne ซึ่งเธอทั้งสองก็จะมีรสชาติ หรือว่าสีข้างในเป็นอย่างไรเรามาดูกันปรึ๊บโอ้โห นี่ผ่าด้วยจอมยุทธนะครับ สีสวยมาก นี่คือมะเดื่อฝรั่งสายพันธุ์บูซ่าและ baronne ครับ สวัสดีครับ